สนับสนุนโดยคัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพคงรสชาติต้นตำรับน้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทยใครทำก็อร่อย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss ค่ะเจาะลึกตลาดหุ้นในช่วงภาคเย็นวันนี้นะคะกับหมวย THANAWAN PANTHACHOT ค่ะ มาดูดัชนีหุ้นไทยกันนะคะ วันนี้ rebound ขึ้นมาอยู่ในแดนสีเขียวโดยเฉพาะในช่วงภาคท้ายตลาดนะคะ เราจะเห็นสัญญาณของดัชนีหุ้นไทยนั้น มีการปรับตัวบวกขึ้นมาค่อนข้างจะแรงนะคะ ล่าสุดเซ็ตบวกขึ้นมา แปดจุดสองหก จุดทรงตัวที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบแปดจุดสามเจ็ด จุดนะคะด้วยมูลค่าการซื้อขายยังคงเบาบางอยู่นะคะ อยู่ที่ สามหมื่นสามพัน ล้านบาทนะคะ ส่วนห้าอันดับหลักทรัพย์ค่ะ ตัวของ เค ที บี ย่อลงไป สามเปอร์เซ็นต์ เค-Bank ย่อนิดหน่อยนะคะ เอ โอ ที บวกนิดนึงค่ะ และตัวของ True Corporation ขึ้นมาอยู่ในแดนสีเขียว ในขณะที่ตัวของ พี ที ที นะคะ ปรับตัวบวกขึ้นมาเช่นกันค่ะแนวโน้มของเซ็ตในวันนี้นะคะ จะมีโอกาสปิดในแดนสีเขียวได้หรือไม่ กำหนดกลยุทธ์การลงทุนยังไงกันดีนะคะ ช่วงนี้จะไปพูดคุยกันกับนักวิเคราะห์ค่ะ อยู่ในสายกับเราตอนนี้ท่านเป็นรองกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์คันทรี่กรุ๊ปนะคะ เราจะไปพูดคุยกันกับคุณรณกฤต สารินวงศ์ค่ะ คุณรณกฤตสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้ตลาดหุ้นไทยบวกขึ้นมาค่อนข้างจะแรงนะคะ
ครับ
ค่ะ สัญญาณของการขยับขึ้นยังมีโอกาสจะขยับขึ้นต่อได้ในวันพรุ่งนี้ไหมคะ
ครับ ครับ ก็ยังคงให้แนวโน้มเดิมนะฮะที่ให้ไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับว่า
ค่ะ
ดัชนีนั้นอยู่ในแนวโน้มของการการ rebound ขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้เป้าหมายไว้ที่เดิมก็คือ หนึ่งห้าสี่ศูนย์ นะซึ่งก็มีโอกาสทดสอบได้ในวันในวันพรุ่งนี้หรือต้นสัปดาห์นะครับ แล้วก็อาจจะยืดไปได้ หนึ่งห้าสี่ห้าโดยประมาณ แต่ว่าตรงแนวตรงนั้นที่ผมเรียนว่าดัชนีก็เป็นแนวการฟื้นตัวตามเป้าหมาย แล้วก็อาจจะเป็นจังหวะให้นักลงทุนที่ติดหุ้นไว้เดิมเนี่ยดูจังหวะในการลดน้ำหนักออกมานะครับถือโอกาสลดน้ำหนักของหุ้นบางตัวออกมา ก็ดูในหุ้นรายตัวที่ตัวเองมีอยู่นะครับผมคิดว่าตรง หนึ่งห้าสี่ศูนย์ กับ หนึ่งห้าสี่ห้า น่าจะเป็นระดับการ rebound ที่น่าจะเพียงพอสำหรับระยะสั้นตรงนี้นะฮะแล้วก็มาดูทิศทางอีกทีหนึ่งนะครับคุณณวันครับ
ค่ะ มีปัจจัยอะไรบ้างคะที่ทำให้ SET rebound ขึ้นมาในรอบนี้ค่ะ
ครับก็หนึ่งก็คือว่าตอนนี้เราจะเห็นว่าประเด็นเรื่องของแผนกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะเป็นตัวที่เริ่มมีความชัดเจนยิ่งขึ้นมีเพราะยิ่งนักงานภาครัฐนะฮะมีการรัฐมนตรีคมนาคมก็ได้ให้ข้อมูลมาแล้ว
ค่ะ
ซึ่งจะเห็นว่าอย่างวันนี้เป็นต้นเนี่ยเรื่องของหุ้นในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างหุ้นในกลุ่มวัสดุก่อสร้างขึ้นมาแล้วเมื่อวานนี้ก็มีเรื่องของของการลดดอกเบี้ยเงินกู้ก็เป็นตัวช่วยกระตุ้นให้หุ้นหุ้นในกลุ่มการเงินเริ่มกลับขึ้นมา
ค่ะ
เราจะเห็นว่าแต่แต่ละกลุ่มเนี่ยเริ่มเริ่มรู้ข่าวบวกนะฮะก็เป็นตัวช่วยกระตุ้นให้ดัชนีมีโอกาสฟื้นตัวนะครับซึ่งถ้าเกิดดูจากณจุดตรงนี้คือหนึ่งห้าสองแปดผมคิดว่าดัชนีน่าจะมีฐานที่สูงขึ้นนะครับในช่วง สัปดาห์หน้านะฮะก็ประมาณไม่น่าจะหลุดนะฮะหนึ่ง หนึ่งห้าสองศูนย์ไม่น่าจะหลุดนะครับแต่ว่ายังเหมือนเดิมก็คือว่าถ้าหลุดหนึ่งห้าหนึ่งห้าเนี่ยเป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังนะเพราะตรงนี้เนี่ยฐานหนึ่งห้าสองศูนย์เป็นฐานที่สูงขึ้นแล้วคือแนวรับจะเป็นหนึ่งห้าสองศูนย์แนวต้านจะเป็นหนึ่งห้าสี่ศูนย์ในวันในวันพรุ่งนี้ถึงวันจันทร์ครับ
ค่ะ การกำหนดกลยุทธ์ในการลงทุนนะคะ ในช่วงที่เซ็ตนั้น rebound ขึ้นมานี้ควรจะต้องมีการทยอยขายก่อนใช่ไหมคะในระยะสั้น
ก็ตรงประมาณแนวต้านหนึ่งห้าสี่ศูนย์ถึงหนึ่งห้าสี่ห้าครับเป็นจุดที่นักลงทุนต้องเลือกจุดในการ take profit หรือว่า เป็นจุดในการคัดสรรหุ้นบางตัวที่ดูแล้วดูแล้วเนี่ยถ่วงพอร์ตอยู่ให้ออกไปครับ
ค่ะ กลุ่มไหนบ้างคะที่เราอาจจะต้องมีการขยับแล้วก็สลับตัวออกไปค่ะ กลุ่ม Big Cap หรือเปล่าคะ
ครับกลุ่ม กลุ่ม Big Cap เองจะเห็นว่ากลายเป็นหุ้นที่ถ่วงน้ำหนักอยู่นะครับเพราะว่าหุ้น Big Cap นั้น มีปริมาณการเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างเชื่องช้าเพราะฉะนั้นผมดูแล้วเนี่ยอาจจะอาจจะต้องลดลดในกลุ่ม Big Cap ออกไปนะครับส่วนหุ้นไซส์กลางหรือหุ้นในกลุ่มนี้กลับมาซึ่งดูแล้วตอนนี้ในวัสดุก่อสร้างอาจจะเป็นตัวที่กลุ่มที่กลับมาได้รับความสนใจ
ค่ะ
นะครับนะครับ
ค่ะก่อนที่เราจะไปดูกลุ่มที่น่าสนใจเรามาดูเป็นกลุ่ม Big Cap ก่อนละกันนะคะ ขออนุญาตให้คุณรณกฤตดูกราฟในกลุ่มของพลังงานให้นิดนึงค่ะ แล้วแต่ละตัวมีแนวต้านเท่าไหร่คะ
ครับ
เริ่มที่ตัวปตท.ก่อนละกันนะคะ
ครับอย่าง ตัวปตทนะครับปตทเองเนี่ยวันนี้ก็ถือว่าวิ่งแคบนะครับวิ่งแคบวิ่งประมาณสักสามบาทเองนะครับแนวต้านปตทก็จะอยู่ตรงที่เดิมคือ
ค่ะ
สามหกแปดนะครับเป็นแนวต้านในวันพรุ่งนี้นะครับส่วนปตทสผ
ค่ะ
นะครับวันนี้ก็ย่อตัวลงมาราคาหุ้นคงอยู่แถวๆนี้ไม่ไม่ไม่มีความโดดเด่นอะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวไทยออยล์หรือตัวท็อป วันนี้ก็วิ่งอยู่ในกรอบแคบๆเหมือนกันซึ่งยังไม่เกินยังไม่น่าจะเกินห้าสิบห้าบาทนะครับ
ค่ะ
พี ที จี ซี นะฮะ พี จี ซี วันนี้ทำจุดสูงสุดใหม่นะครับซึ่งก็จะชนตรงแนว overbought พอดีเพราะฉะนั้นคนที่มี จี ซี อยู่ถือไว้นะครับแล้วกำหนดจุดในการ cut ถ้าเกิดราคาหุ้นหลุดหกสิบห้าบาทถ้าไม่หลุดไม่เป็นไร นะครับ
ค่ะ
ส่วนหุ้นในกลุ่มสถาบันการเงินนั้นตอนนี้ก็คงทราบอยู่ว่าพอแบงก์มีการลดดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ยกระทบในเชิงของดอกในเชิงของรายได้ระยะสั้น ซึ่งทำให้หุ้นในกลุ่มแบงก์เนี่ยจะมีการย่อตัวลงมาว่าเราจะไม่แตะกลุ่มแบงก์นะครับแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าจะแตะกลุ่มแบงก์ให้มาแตะกลุ่ม leasing แทนอย่างที่ให้ข้อมูลไปตั้งแต่เมื่อวานว่ากลุ่ม leasing จะเป็นกลุ่มที่ได้นะครับ
ค่ะ
สำหรับในวัน ในวันพรุ่งนี้ก็คงจะต้องไปโฟกัสในกลุ่ม รับเหมาก่อสร้างหรือวัสดุก่อสร้างแทนเพราะว่าจะเป็นกลุ่มที่มีกระแสเข้ามาครับ
ค่ะ มีตัวไหนที่โดดเด่นบ้างคะ หรือว่าดูกราฟทีละตัวเลยได้ไหมคะสำหรับตัวของรับเหมาก่อสร้างค่ะ เริ่มที่
งั้นเราดูตัวใหญ่ก่อน
ค่ะ ตัวไหนคะ
นะฮะตัวใหญ่เราเริ่มที่ตัวชอการช่างนะฮะชอการช่างวันนี้วันนี้ก็ฟื้นตัวจากระยะโลของวันคือยี่สิบหกบาทสลึงขึ้นที่ยี่สิบหกบาทเจ็ดห้านะฮะซึ่งตัวนี้มีแนวต้านยี่สิบแปดบาทนะครับ
ซีเคค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวสเต็กนะฮะสเต็กก็วันนี้ฟอร์มถือว่าค่อนข้างดีขึ้นไม่ร้อนแรงทีเดียวนะครับแนวต้านรอบนี้จะติดอยู่ตรง เอ่อยี่สิบสาม จุดสี่ศูนย์ เป็นแนวต้านของเขานะครับ
ค่ะ
ส่วน ไอ ที ดี ก็จะมีค่อยเป็นค่อยไปและ ไอ ที ดี ก็เป็นสัญญาณซื้อขึ้นมานะจะมีแนวต้านระยะสั้นเนี่ยประมาณสัปดาห์หน้าคือแปดบาทนะฮะ
ค่ะ
ส่วนตัวไซส์เล็กเนี่ยที่รับประโยชน์นะเช่นชลบุรีคอนกรีต
ซี ซี พีนะคะ
นะชลบุรีคอนกรีตก็วันนี้ถือว่าขึ้นได้ค่อนข้างดีนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีแนวต้านไปคือหนึ่งบาทยี่สิบห้านะฮะแล้วก็หุ้นในกลุ่มในกลุ่มซึ่งเป็นรับเหมาก่อสร้างและวัสดุก่อสร้างคือหุ้นตัวเซนนะครับ
ค่ะ
ซี อี เอ็น นะฮะซึ่งมีบริษัทลูกหลายบริษัทวันนี้ก็ถือว่าขึ้นค่อนข้างดีนะฮะซึ่งจะมีแนวต้านถัดไปของเขานะครับของตัวเซนนั้นอยู่ที่ สามจุดหกศูนย์ นะนี่เป็นตัวอย่างของหุ้นในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างและวัสดุก่อสร้างครับ
ค่ะ ตัวไหนที่ยังพอจะมี upside และสามารถซื้อได้บ้างคะ หรือว่าจริงๆการขึ้นมารอบนี้ก็อาจจะไปชนแนวต้านและย่อก่อน
ผมว่าถ้าเกิดไม่ใช่ big cap เกินไปเนี่ยผมว่ารอบนี้ยังเล่นได้เล่นถึงหนึ่งห้าสี่ศูนย์ถึงหนึ่งห้าสี่ห้าเล่นได้ครับ
ค่ะ
ครับ
สำหรับกลุ่มการบริโภคภายในประเทศล่ะคะ มีมุมมองยังไงบ้างคะ เพราะเห็นหลายตัวก็ขยับขึ้นมาด้วย
ผมคิดว่าขยับตาม sentiment ตลาดแล้วก็อีกอย่างนึงขยับในเรื่องของตัวที่ผลประกอบการดีเขาก็วิ่งของเขาอยู่แล้วนะครับตัวไหนที่ราคาลงลึกมากเกินไปก็อาจจะเริ่มมี
ค่ะ
technical rebound นะครับเพราะว่าเราเห็นว่าหลายๆตัวเนี่ยพอราคาลงถึงจุด
ค่ะ
oversold เนี่ยซึ่งเป็นเป็นแนวโน้มทางด้านเทคนิคอยู่แล้วว่าถ้าเกิด oversold เนี่ยเป็นจุดในการเข้ารับเพื่อจะเล่นการ rebound หลายๆตัวจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ สำหรับตัวของ เค ที บี กับข่าวการตั้งสำรองนะคะ รบกวนดูในเชิงเทคนิคนิดนึงค่ะ วันนี้รูดลงมาปิดที่ สิบแปดบาทหกสิบสตางค์ค่ะ
ครับ เค ที บี แม้ว่าจะลงมาถึงจุด oversold แต่ว่าปัจจัยที่เข้ามากระทบยังเป็นปัจจัยที่ค่อนข้างค่อนข้างหนักนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็เลยมองว่าคงต้องรอให้เขานิ่งกว่านี้ถึงจะค่อยเข้าไปรับ
ค่ะ ค่ะ แสดงว่ายังมีโอกาสลงได้ต่อนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ เรื่องในการตั้งสำรองนี่จะกระทบพื้นฐานไหมคะ หรือว่าไม่น่าจะกระทบเป็นแค่เซนติเมตรระยะสั้น
เรื่องกัน ครับก็จะกระทบในแง่ของการทำกำไรก็จะทำให้อาจจะต้องมีการปรับกำไรลดลงมาแล้วประกอบกับเรื่องของเงินกู้ด้วยนะฮะดอกเบี้ยเงินกู้ไม่ว่า เค ที บี จะปฏิเสธในการที่จะลดดอกเบี้ยเงินกู้นะแต่ว่า
ค่ะ
ในแง่ของการให้สินเชื่อเนี่ยบางทีคนก็ไปใช้ใช้แบงค์ที่มีการประกาศลดเงินกู้มันก็อาจจะกระทบในในเรื่องของของ total loan หรือสินเชื่อโดยรวมของบริษัทนะครับอาจจะเป็นอย่างนั้นครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ยังคงมีความเสี่ยงอยู่สำหรับตัวของ เค ที บี นะคะ
ก็ให้ดูว่าหุ้น Big Cap อะไรที่ราคาเหวี่ยงมากๆและมี volume มากๆราคาปรับลงมากๆนะฮะแล้วก็มี volume เยอะอยู่
ค่ะ
ผมว่าอย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไปขวางครับปล่อยให้เขาให้เขาไหลลงมาก่อนครับ
ค่ะ กลุ่มสื่อสารล่ะคะ มีมุมมองยังไงบ้างคะ
กลุ่มกลุ่ม ไอ ซี ที นะฮะกลุ่ม
ค่ะ
ไอ ซี ที เองตอนนี้เท่าที่ดูว่ายังไม่ได้มีกระแสอะไรออกมาที่ชัดเจนนักเพราะฉะนั้น ไอ ซี ที อาจจะเป็นกลุ่มที่ที่ชะลอชะลออยู่นะครับมีปัจจัยประเด็นหนึ่งที่ผมกำลังรออยู่เรื่องของของการที่จะมีการนำสายส่งต่างๆที่อยู่บนเสาเนี่ยลงดินเนี่ยนะฮะอันนี้ผมกำลังรอข่าวนี้อยู่ว่าถ้าเกิดข่าวนี้ออกมาเมื่อไหร่เนี่ยหุ้นในกลุ่ม
ค่ะ
ไอ ซี ที ที่เกี่ยวเรื่องวางระบบจะกลับมา ต้องคอยจับตาดูข่าวนี้ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็ตอนนี้ยังไม่มีนะคะสำหรับข่าว
ยังครับ
ส่วน
ครับข่าวนี้ออกมาล่วงหน้าก่อนหน้านี้แล้วครับแต่ว่ากำลังรอดูว่าจะมีการประกาศใช้เมื่อไหร่นะครับในการที่จะนำสายระบบสายต่างๆที่อยู่บนบนเสาเนี่ยฝังดินให้หมดตรงนั้นจะมีหลายบริษัทได้รับประโยชน์ครับก็กำลังรอดูว่าจะประกาศเรื่องนี้ออกมาเพราะว่าใช้เวลาในการศึกษาประมาณสักเก้าสิบวันนะน่าจะทราบประมาณสักเดือนหน้าครับ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งถ้าหากว่ามีข่าวออกมาแล้วกลุ่มไหนจะดูโดดเด่นบ้างคะ
ครับ ก็จะเป็น ไอ ซี ที ที่เป็นเรื่องเรื่องของวางระบบหลายบริษัทครับไม่ว่าจะเป็น ซี เอส เอส นะครับ เอ็ม เทค iLink เอ่อ Symphony พวกนี้ได้ประโยชน์หมดเลยนะครับแต่ว่าต้องต้องรอดูต้องตามข่าวเรื่องนี้ก่อนนะครับว่าจะใกล้จะใกล้จะประกาศเมื่อไหร่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ คุณรณกฤตคะสุดท้ายย้ำกลยุทธ์ระยะสั้นกับพอร์ตระยะ medium term long term ให้นิดนึงค่ะ
ครับผมยังคงเน้นเป็นพอร์ตของการ trading นะครับเน้นหุ้นระยะกลางหุ้นไซส์กลางที่มีกระแสเข้ามาตอนนี้จะเป็นกระแสของหุ้นรับเหมาก่อสร้าง และวัสดุก่อสร้างส่วนหุ้นไซส์ใหญ่ผมว่ายังยังคงต้องรอเพราะว่าผมยังเชื่อว่าตลาดยังไม่น่าจะไปไหนไกลนะครับเพราะฉะนั้นเรามาจับหุ้นไซส์กลางทำทำกำไรได้ระหว่างวันได้ดีกว่าครับ
ค่ะ ขอย้ำแนวรับแนวต้านระยะสั้นกับระยะภาพใหญ่ค่ะ
ครับ วันพรุ่งนี้ถ้าตอนนี้ล่าสุดปิดหนึ่งห้าสองหกนะครับปิดย่อลงมาเล็กน้อยนะแนวรับหนึ่งห้าสองศูนย์นะครับแนวต้านหนึ่งห้าสี่ศูนย์ครับถึงประมาณต้นสัปดาห์หน้าครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วภาพใหญ่หนึ่งเดือนล่ะคะ คุณรณกฤตมองกรอบไหนคะ
ภาพในหนึ่งเดือนผมยังคงมองว่ายังไม่น่าจะผ่านหนึ่งห้าห้าศูนย์ได้สำหรับเซ็ตนะครับแล้วก็ในรอบหนึ่งเดือนก็จะมีกรอบแนวรับอยู่ตรงหนึ่งห้าหนึ่งห้าเป็นแนวรับนะครับแนวต้านหนึ่งห้าห้าศูนย์ครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ขอบพระคุณมาก ๆ เลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณรณกฤต สารินวงศ์จากบริษัทหลักทรัพย์คันทรี่กรุ๊ปนะคะ ภาพใหญ่ หนึ่ง เดือนให้แนวต้าน หนึ่งห้าห้าศูนย์ แนวรับ หนึ่งห้าหนึ่งห้า ภาพสั้นระยะสั้นเข้ามาหน่อยนะคะ ให้แนวรับที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ จุด ส่วนแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งห้าสี่ศูนย์ นะคะ กลยุทธ์ในช่วงนี้หุ้น Big Cap อาจจะต้องรอจังหวะอีกนิดนึง ถ้าหากว่ายังมีแรงเทขายรอให้ย่อลงมาให้สะเด็ดน้ำก่อนค่อยเข้าไปซื้อนะคะ เพราะว่าการ rebound ของเซ็ตในรอบนี้มองแนวต้านที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า เท่านั้นเองนะคะ ส่วนหุ้นขนาดเล็กขนาดกลาง แล้วก็หุ้นที่มีกระแสข่าวโดยเฉพาะกลุ่มรับเหมาก่อสร้างที่เริ่มคึกคักนั้น จะเป็นกลุ่มที่เราจะสามารถ trading ได้ในระยะสั้น โดยให้แนวต้านหุ้นแต่ละตัวไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ กลับมาฟังมุมมองของนักวิเคราะห์อีกหนึ่งบริษัทหลักทรัพย์กันค่ะ